สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี้เรามาที่ศูนย์ช่วยเหลือประสบภัยของจังหวัดสุรินทร์นะคะตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีผู้คนเข้ามา อ่าบริจาคน้ำอะไรมากมายเลยนะคะแม้แต่ป้ายทะเบียนรถนะคะ ป้ายทะเบียนรถต่างๆเนี่ย ถ้าใคร ป้ายทะเบียนรถหายนะคะ ก็สามารถที่เข้าไปดูในเพจของ อาอบตตำบลเฉนียง หรือศูนย์คนสุรินทร์หรืออะไรต่างๆได้นะคะ เพราะว่าที่อาจารย์มาดูเนี่ยป้ายที่หล่นจากรถเนี่ย เกือบประมาณ ยี่สิบ กว่าป้ายนะคะ คือเยอะมากเลย นะคะ เยอะมากเลยสามารถที่จะติดต่อหรือเข้าไปดูในเพจหรือในเฟซอะไรต่างๆได้นะคะ เพื่อที่จะได้ อ่ารับ อ่าป้ายรถของท่านนะกลับคืนเนาะถามเห็นว่ามีอยู่สองที่ก็คือที่อ่าช่วยเหลือ อ่า ที่ช่วยเหลือ อ่าผู้ประสบภัยน้ำท่วม แล้วก็ที่ อ่าสภ.เมืองสุรินทร์นะคะ เห็นอ่าคนข้างในเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณสองที่ที่เราสามารถติดต่อนะคะ ถ้าท่านใดรู้ว่าอ่าตนเองนะคะอ่ามี อ่าทะเบียนรถนะคะที่หล่นหายที่อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะอ่าเส้นทาง อ่ารอบเมืองนะคะอ่าสี่แยกหนองเต่านะคะ ทางไปศาลากลางเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อรับหรือเข้ามาดูนะทะเบียนรถของท่านได้นะคะ สวัสดีค่ะ